ในช่วงเวลานี้ของปีที่ผ่านๆมา แต่ละโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยนักเรียนนักศึกษา พวกเขาตื่นเต้นที่ได้เจอเพื่อนๆ และมีกิจกรรมมากมายเกิดขึ้น แต่ปีนี้ต่างไปจากเดิม สถานการณ์โควิดเปลี่ยนแปลงการเรียนและการใช้ชีวิตของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงการทำภารกิจของเรา แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ผมพบว่าพระเจ้ายังคงทำงานในชีวิตของนักเรียนนักศึกษาหลายต่อหลายคน ผ่านเทคโนโลยี ผ่านตัวสตาฟ ผ่านชีวิตของพวกเขาด้วยกันเอง ผ่านคำอธิษฐาน และการสนับสนุนจากผู้สำเร็จการศึกษาและคริสตจักร
ถ้าเธอกำลังสงสัยเหตุผลบางอย่างอะไรที่นำเธอมาที่นี่ ทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลมีฤดูกาลพระองค์ทรงนำเรามาพบกัน ได้พบความรักได้พบความชื่นชมยินดี ได้พบว่าโลกที่หมุนวนอยู่นี้ พระเจ้าทรงมีแผนการเพื่อเรา และเราจะเติบโต เข้มแข็งส่องแสงสว่างเพราะยังมีคนอีกเป็นล้านที่ยังไม่รู้จักความรักที่เราได้รับไม่ใช่แค่สองมือเรานั้น แต่คือพระวิญญาณ ที่จะนำพาเราเดินไปพร้อมกัน
เราได้สามารถชวนน้องเขาเข้ามาเซลล์ออนไลน์ของเราเข้ามาชมรมของเรามากขึ้น น้องปีหนึ่งเนี่ยเราก็ได้เจอผ่าน การที่มีพี่ๆชวนหรือว่า หลายๆคนที่มี contact ที่คนที่เพิ่งติดมหาลัยเกษตรเนี่ย ก็ชวนเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ รู้สึกมันเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆนะครับที่เหมือนกับตอนแรกเนี่ย เราก็บ่นกับพระเจ้าเราก็บอกพระเจ้าว่าเฮ้ยลูกไม่อยากทำแล้วผมอยากจะเลิกทำอะไรเงี้ยอยากจะยุบชมรมอะไรเงี้ยแต่พระเจ้าก็ ตอบคำถามเสมอนะครับ
Through that time, I wasn't a Christian at the time, but I got to know Jesus more and more and more through the deep conversations that we had, through the love of each other and of Jesus that they had. And I just got inspired. I went to church with them. I went to Bible study with them, mostly just to have a look, to check it out. What is this Jesus? What is the Bible? What does this all mean? But I enjoyed it so much that I stayed, and eventually I got saved.
ก็เหตุผลแรกที่ อยากจะทำ Christian Marketplace ครับก็คือ รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องคริสเตียนที่มีธุรกิจครับที่เขายังมีของอยู่ที่เขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ทำ อาหารทำขนมมาขายได้ใน Christian Marketplace เพื่อจะช่วยเหลือเขาในภาวะวิกฤตนี้ที่เป็นช่วงวิกฤตโควิด 2019 เนี่ย
ผมยังคงฝันและอธิษฐานขอให้พระเจ้าใช้คนเล็กน้อยอย่างนักเรียนนักศึกษาของเรา ให้มีเป้าหมายในชีวิตเพื่อการมาตั้งอยู่ของแผ่นดินของพระเจ้า ให้มีใจที่รักและห่วงใยต่อผู้คนรอบข้าง ให้มีตาที่มองเห็นความแตกสลายที่เกิดขึ้น มีหูที่จะได้ยินเสียงของความสิ้นหวังจากผู้คน มีมือที่จะนำการช่วยเหลือและนำคนอีกมากมายให้มีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มาร่วมกันทำความฝันให้สำเร็จไปด้วยกัน